พ้อกันบรรยากาศยามเช้าๆ อากาศหนาวๆ พี่น้อง อยู่ป่าล่างเด้อพี่น้องมื้อนี้ เช้าวันที่ 21 ธันวาคม ปี 65 มื้อวานนี้เดินทางขึ้นเขาบ่หมานปานใดพี่น้อง มื้อนี้อยู่ป่าล่าง เดินทางกับยายเกดคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ลุ้นนำยายเกดอยู่ป่าล่างเด้อจ้า มื้อนี้ตามเห็ดก่อจ้า
แต่ว่าตอนนี้เป็นแดงๆ อยู่พี่น้อง เข้าหมายแรก
แหกหมาน
หมายแรกแหกหมานกับหมานเลยพี่น้อง อย่างงามพุ้น เป็นแดงอยู่ เอ้า จังซี่ยังบ่เมื่อยปานใดเด้อพี่น้อง
โอ้ย มื้อวานก็หมานคือกัน หมานเมื่อย
หมานเมื่อยมื้อวานนี่ ได้หลายกิโลอยู่ย่าง เอ้า
เบิ่งแน่พี่น้อง
พี่น้อง มีจุ่มงามๆ เห็ดก่อเดือนธันวา
ออกคักออกแน่เนาะ
ยังเกิดอยู่พี่น้อง พุ้น พุ้นอีก
เห็นบ่
เคลียร์ไปพุ้นพ้ออีกเนาะ
แม่น
อ๋อ ถือว่าเกิดคักอยู่เด้อพี่น้องเห็ดก่อ น่ะ อีกดอกหนึ่ง
เป็นตาหมานอยู่เนาะ
พ้อบ่ทางนั้น
พ้อแล้วเนาะพี่
จักดอก ดอกหนึ่งบ่
ดอกหนึ่ง
ดอกขึ้นมาอย่างงามพี่น้อง หน้าขาวพี่น้อง
เก็บเบิดทุกเห็ดเด้อมื้อนี้
สีขาวก็เอา สีแดงก็เอา เขียดมื้อวานพี่น้อง <laughs> มื้อวานนี่ย่างเป็นย่างมื้อวานนี่
แต่มื้อนั้นพากันไปนอนภู
<laughs> เห็นจีไว้ก็พ้อเบิดมื้อวานนี่ บ่ได้ย่างคือมื้อวานดอก
เฮ้ย พากันเล็งไปนอนจน
เห็ดหน้าขาวเริ่มเกิด พ้อบ่
พ้ออยู่ดอกงาม
เห็ดก่อ
เห็ดก่อค่ะ
เอ้า สิหมานเห็ดก่อเด้อพี่น้อง โอ้ย ดอกงามตัวละพุ้น งาม ดอกอย่างสวย
แต่ขาสั้นๆ
เห็ดก่อหน้าหนาวขาบ่ยาว ขาสั้น
จุ่มหนึ่ง
จุ่มหนึ่งบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ นั่นจุ่มขึ้นใหม่ จุ่มหนึ่ง เป็นตะมันอยู่จังซี่
แม่นอยู่
หมานอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย ดอกหนึ่ง มีแต่จุ่มเนาะ
จุ่มหนึ่ง เกดมาเปิดใบตองเบิ่งนี่ นี่ใบตองโนนๆ นี่ คันบ่แม่นกบก็แม่นเห็ดล่ะนี่ แม่นบ่
จ้า โอ้ย แม่นเห็ดอีหลี
บ่แม่นกบ อุ้ย ดอกอย่างงามพี่น้อง
งาม
เริ่มแตกแน่แล้ว ดอกก็ได้ หนาว
แผะแหวะ
น่ะ พ้ออีกแล้วเนาะ
พ้อแล้วเนาะ
อีกสองดอกพุ้นตั๊วน่ะ
สอง
เอ้า โอ้ เป็นตาหมานเห็ดกออยู่พี่น้องบาดนี้
คืออยู่
เสียงเว้าก็สั่นแน่เด้อพี่น้อง
มันหนาว พี้อีกสอง
โอ้ นั่นอีหลี อยู่ใต้ใบตอง
หมานหมาน
สองเนาะ
สอง เห็ดเด้นี่
อุ้ย
ใส่ก็น้ำเห็ดบดอยู่
เข้าท่าเด้อพี่น้อง นั่น
เอ้า เกียงได้ฝงดงเลย นี่
แน่
พี่
อุ้ย
เอามันดอกแตกพี่น้อง
หนาวจนดอกเห็ดแตกพี่น้องเอ้ย ปานนั้นก็ยังเกิดอยู่
อุ้ย
แปลก ปีนี้เห็ดกอเกิดดีคักเนาะ
แม่น
ทุกปีก็มีอยู่พี่น้อง แต่บ่หลายปานนี้ พี่น้องงงบ่พี่น้อง เห็ดละโงกขาวเด้อพี่น้องนี่ วันที่ 21 ธันวาคม ละโงกขาวเกิดเสยพี่น้อง
เอ้ย
ถึงเกิดบ่หลายก็เป็น
เป็นเห็ดละโงก
เป็นเห็ดละโงกที่แปลกพี่น้อง เกิดเดือนธันวา ตาเงิดน้อยยายเกด
เงิดอีหลี
หนึ่งพี่น้อง เห็ดกอ
ออกไปเรื่อยๆ เด้อนี่
อันนี้เห็ดหน้าขาวพี่น้อง
สิ ขึ้นใหม่เรื่อยเนาะ
ดอกหนึ่ง มีบ่
เห็นดอกหนึ่ง
เห็ดหน้าขาวบ่
แม่นจ้ะ
เอ้า
อากาศเย็น
มันทั้งสีขาวสีแดงเด้อพี่น้องมื้อนี้ สองดอกพี่น้อง
หม่องมื้อได้หลายๆ เด้อนี่ หม่องฟ้อนใส่นี่
ดอกหนึ่งจนแตก เจออากาศหนาว
อีก
เอ้า ดอกนี้สีบ่แดงเด้อพี่น้อง
แตกเหรอ <laughs> แตกเบิดอะโลด
ปานกีบดอกไม้เนาะ อย่าเกิดคักพี่น้อง เห็ดก็ได้ปีนี้ แห้งปานใดยังคุ้มเกิดอยู่
บ่อีก
เอ้า ฮ่มนี่ ฮ่มยายเกดฟ้อนใส่มื้อนั้นเด้อพี่น้องนี่
แม่น
มามื้อนี้ก็ยังหมานอีกคือเก่าอยู่ อุ้ย ดอกงามๆ เห็ดกอหน้าหนาว เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แปลกอีหลีพี่น้องมื้อนี้ ปีนี้ คาดว่าสิได้เก็บฮอดปีใหม่อยู่ดอกพี่น้อง เห็ดยังเกิดเรื่อยๆ อยู่ หลักๆ ก็สิเป็นเห็ดกอนี่ล่ะพี่น้อง ดอกนี้งามแฮง อุ้ย เห็ดกอหน้านี่เนาะ
แม่น ยังถ่ายายเกดอยู่เนาะ
นี่ขึ้นภูกลับมายังพ้อกันอยู่ นี่เห็ดเด้อพี่น้อง
เห็ด เขาเอิ้นเห็ดล่ะ
เห็ดกอ หนาวจนแตก
นี่อีก
หนาวจนดอกแตก รังแตกเบิด เบิ่งแน่พุ้น
หายก็ดอกกุหลาบเนาะ
ปานนั้นก็ยังเกิดอยู่
พี้
ที่ต้นคักเนาะ แห้งปานใดก็ยังคุ้มเกิดอยู่ แปลกอีหลีพี่น้องปีนี้ สามดอก
สามดอก
อุ้ย สีเริ่มบ่แดงแฮงเนาะ
แม่น
มันเริ่มอากาศหนาวพี่น้อง สีอยากหม่นๆ ลาๆ แล้ว สีบ่สูดสาดคือหว่างหั่น ก็เป็นนำฮ่มคือกันเนาะ
แม่นจ้ะ
เกิดหลายบ่ฮ่มนี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นห้าดอกตอนนี้
โอ้ ห้าดอก
แม่น มื้อนั้นเฮาได้ดอกเดียว
แปลกเด้อพี่น้องปีนี้ ขนาดหน้าฝนแท้ๆ ได้เทื่อละดอกสองดอกฮ่มนี่
แม่นเบิด ห้า หก เจ็ด
โอ้ แปลกพี่น้อง แปลกแฮง
มื้อนี้เป็นสายเลยเด้
อุ้ย เป็นสายเลยพี่น้อง มึงเนี่ย
อุ้ยๆ
มีแต่ดอกงาม
มื้อนั้นได้ดอกเดียว
เอ้า ลุยเลย มึงเนี่ย หลังจนแตกพี่น้อง
หมาน หมาน
เห็ดก่อเกิดผ่าอากาศหนาวเด้อพี่น้อง ปีนี้แปลกแฮง เอ้า เกิดหลายซ้ำพี่น้อง เกิดเป็นหมู่ นี่
หมู่เลยยังวะ
เห็ดอื่นแทบบ่มี จะเหลือเห็ดกอล่ะพี่น้อง เห็ดกอกับเห็ดหน้าขาวที่เกิดอยู่ตอนนี้
ที่อีกสองดอก
ทางพุ้นสองดอกบ่
แม่น สาม พุ้น
แน่ ดอกแตกแต่ว่างามๆ อยู่พี่น้อง
งาม
โอ้ เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกอีหลี เดือนธันวาคมจนสิสิ้นเดือนแล้วพี่น้องก็ยังมีเห็ดเกิดอยู่
ว่าบ่แม่นเห็ดเด้นี่
เบิ่งบ่ดีว่าบ่แม่นเห็ดพุ้น
กันบ่จื่อฮ่มเนาะ
เออ เลาะตามฮ่มตามหมายที่เคยได้เคยหมานที่เคยเกิดล่ะพี่น้อง
พี่
นั่น พ้ออีกแล้ว เอ้า สรุปแล้วฮ่มนี่จักดอกนี่
จัก <laughs> บ่ได้นับ
ว่างหันเจ็ดบ่
มันสิเป็น 10 อยู่บ่
เอ้า พี่น้อง
แล้วพี่น้องมันสินับให้ดอก
อีกดอกหนึ่ง เอา ฮ่มนี่หมานคักเด้อพี่น้อง หลายดอกแฮง ลักษณะแบบนี้ปีนี้ย่านได้เข้าดาวอยู่ป่าเห็ดอยู่เด้อพี่น้อง มาฮ่มนี่ก็เบิ่งเด้อพี่น้อง ยายเกดเปิดใบตองไว้เป็นแดงๆ อยู่
แม่นเบิดตัวนี้
อุ้ย ตะเงิดอีหลีพี่น้อง เห็ดกอ เปิดเกิดคักเกิดแน่แฮง เอา มีแต่จุ่มงามๆ พี่น้องเบิ่งแหน่
อุ้ย
จุ่มขึ้นใหม่ เกิดปานภาคเหนือเนาะบาดนี้
แม่น
เอาตัวใดก่อน
เอาพี้ก่อน
อุ้ย อุ้ย หมานเห็ดกอเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ปีนป่ายสูงชันคือมื้อวานก็หมานอยู่
โอ้ย อย่าปีนคักเลยเนาะ พี้เห็นบ่
แน่
นี่พอดี
โอ้
พี้อีก
โอ้ พุ้นดอกหนึ่ง จูมขึ้นใหม่เรื่อยๆ เนาะ
แม่นจ้ะ
เอาสิได้เก็บยาวอยู่เด้อพี่น้องแบบนี้
พุ้นทางข้างอีก
พี้ข้างหลังพี้ก็มี
โอ้ย มันเกือบ 20 ดอกอยู่บ่ สองฮ่มนี่
20 อยู่ดอก จูมขึ้นใหม่
ต้องเอา พ้อแล้วต้องเอา
ดอกหนึ่งพี่น้อง
อุ้ย จนแตกจนแตนเนาะหลัง
หลังจนแตก ดอกนี้เบ้อเร่อเลย
อุ้ย
หมานทุกฮ่มอยู่เนาะ
แม่น
เข้าฮ่มใดก็หมานอยู่เด้อพี่น้อง
พี้อีก โอ้ย พี้เด้
แน่ เกือบย่างผ่านเนาะ
แม่น อยู่พุ้นดอกหนึ่ง อยู่นี่ดอกหนึ่ง
แตกทุกดอกเด้อพี่น้อง เห็ดหน้านี่ เป็นความสวยงามของธรรมชาติเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่ แตกมีศิลป์แฮงเนาะ
แม่น
เข้าท่าแฮงพี่น้อง เห็ดก่อหน้าหนาว เอา เปลี่ยนหมายเปลี่ยนฮ่มไปเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่ บางฮ่มก็เป็น 10 กว่าดอก บางฮ่มก็สองสามดอกพี่น้อง เห็ดนอกฤดูกาลก็ถือว่าสุดยอดอยู่ ฮ่มนี่แสดงว่าเกิดคักเด้อนี่ เบิ่งร่องรอยเขาเอา มีบ่ทางนั้น
นั่นเด้
โอ้ นั่น จักดอก สอง
สอง
เนาะ ก็หมานทุกฮ่มอยู่พี่น้องนั่น
แตกขนาดเลยแตก
หลังแตกขาแตกเบิดเนาะ
แม่น
บ่แม่นแต่คนแตก เห็ดก็แตกคือกันพี่น้อง มันหนาว ดอกนี้อย่างงาม
อุ้ย มีสิทธิ์ลุ้น มีสิทธิ์ลุ้น หลายฮ่มอยู่
หมานมาแน่แล้วเด้อพี่น้องพุ้น
ตายเคิ่งแล้ว
หมานทุกฮ่มอยู่ ลุ้นนำกันพี่น้อง สิเต็มตายายเกดบ่มื้อนี้ เป็นเห็ดนอกฤดูกาล เห็ดปลายฤดูแล้วพี่น้อง ถ้าเป็นทุกปีก็เบิดไวไปแล้ว นี่จนสิ แน่ สองหมดเลยนะยายเกด
โอ้ย
จนสิฮอดปีใหม่แล้วยังได้เก็บเห็ดอยู่เด้อพี่น้อง ปีนี้แปลก
เว้ย
เป็นแงงเลยเนาะ
แม่น
เนาะ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง เนาะ ฮ่มนี่พ้อดอกหนึ่งเนาะ
แม่น
มืออาชีพ
มืออาชีพอีหลีแหละนี่
<laughs> มืออาชีพเพิ่นเอาก่อนพี่น้องเอ้ย แปนเบิดเลย ก็ถือว่าเกิดดีคักอยู่พี่น้อง เห็ดก่อ ถ้าเขาบ่เอาก่อนสิได้หลายอยู่ฮ่มนี่เนาะ
ได้หลายนี่แหละ
หนึ่งพี่น้อง
อุ้ย
อีกจุ่มหนึ่งบ่
แม่น เคลียร์ขึ้นติ
เคลียร์จนกิ่งก็บ่เห็นเนาะ
พอแล้วพี่
นั่น อุ้ย โอ้ย ดอกยางงามพุ้น
พุ้น
เป็นดอกที่มีศิลปะอีกแล้ว
พี่
แน่ เปิดไปเรื่อย พ้อไปเรื่อยพี่น้อง เข้าท่าแฮงดีๆ เป็นมุมศิลปะที่งดงามแฮงพี่น้อง เบิ่งแน่นะ
ธรรมศาสตร์งดงามขนาด
ศิลป์จากธรรมศาสตร์ เป็นดอกหนึ่ง
บ่มีดอกใดที่บ่แตก มันหนาว
อากาศหนาว พ้อบ่ยายเกดฮ่มนั่น
พ้อหกดอก
เอ้า
แค่ยังว่า
เขาบ่เห็นคือเนาะฮ่มนี่
แม่น แม่น เจ็ดดอก
โอ้
นี่มันหลายคนไปอยู่เนี่ย
เอาเข้าท่าเด้อพี่น้อง เห็ดก่อเกิดคักแฮง มีทุกฮ่มทุกหมายเนาะ
เออ แม่น มึงที่เราไปขายมาเลย
โอ้ย เกิดเป็นสายเลยพี่น้อง เบิ่งแน่ ปานหว่านในไว้บาดนี้ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ โอ้ย ต้นนี้เฒ่าเนาะ
บ่เฒ่า ได้อยู่
โอ้ ยังย่างไฟได้อยู่
เออ ย่างได้อยู่ ย่างได้อยู่
อย่าเพิ่งเก็บให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ใส่อย่างเดียว
ฟ้าวขนาดกับเก็บนี่ ว่าแต่พ้อเห็ดสิเก็บอย่างเดียวให้พี่น้องเบิ่งก่อน
โอ้ เขาเจ้าบ่ฮู้ฮ่มนำติละนี่
เออ ที่ มีแต่เห็ดพี่น้อง เห็ดก่อเกิดฤดูหนาว อุ้ย บาดนี้
<laughs> สายตาแนมไปทางอื่นอีกอยู่เด้ โพดคักเนาะ
งามแฮงเด้อพี่น้อง เห็ดหน้าหนาวนี่ มีหลากหลายสีสันเลย สีออกลา
ๆ แม่น เฮ้ย
อ้าว ผลสองดอก
ออกคักเว้ย ฮ่มนี่
ออกคักแฮง หน้าฝนแท้ๆ ได้บ่กี่ดอกได้ฮ่ม
แม่น แม่น ได้เทื่อละดอก เขาบ่ฮู้นำเฮาติฮ่มนี่
เลาะตามหมายที่เคยได้เคยเก็บนั่นล่ะพี่น้อง บางฮ่มก็ได้หลาย บางฮ่มหลายกว่าหน้าฝนอีกเด้อพี่น้อง เกิด ถือว่าเกิดคักอยู่ อย่างสวย
แต่ละฮ่ม
หลักๆ มีแต่เห็ดก่อเนาะ
แม่นค่ะ
เห็ดหน้าขาวก็มีหน่อยแฮง เห็ดก่อหลายกว่าหมู่พี่น้อง เหลือให้เก็บตอนนี้ก็คาดว่าเป็นเห็ดก่อล้วนๆ ล่ะพี่น้อง ส่วนเห็ดอื่นแทบบ่มี รุ่นฮ่มนี่บัดนี้สิได้ฮ้องอีกบ่ เคยเกิดหลายเด้อหน้าฝนฮ่มนี่ เกิดตามฮ่มกอล่ะพี่น้องนี่ ต้นกอ
มันสิบ่ย่างหย้อนเป็นฮ่มหลัก
พ้ออยู่บ่
สอง
พ้อสองแล้ว
แม่นแม่น
โอ้ สามกับอยู่นี่ นี่อยู่นี่ดอกหนึ่งนี่
บอกไปเอาพุ่นก่อนก็ได้
นี่มาเอานี่ก่อนก็ได้ อย่างสวยคือกัน
อุ้ย เขาเคลียร์อยู่พุ่น นึกว่าเพิ่นสิบ่ออกเนาะ
เอาหมายใดฮ่มใดก็หมานทุกหมายทุกฮ่มอยู่พี่น้อง พุ่น
ยังอีกหลายหมายอยู่เด้อ
เต็มอยู่ดอกตาเนาะ
แม่น
ก็สิหมานคือเก่าอยู่พี่น้อง เอา มาอยู่หลีอยู่นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ย แต่ละดอกพี่น้องเอ้ย
ตาสะออนเนาะ
แตกอยู่ หักแตกงาม
งาม งามคือผู้เบิ่ง
ถ้าคนแตกบ่งามได้ล่ะ บ่มีดอกที่บ่แตกพี่น้อง <laughs> แน่นอนแน่เห็ดนี่ หนาวๆ เกิดเสย ดอกแตกก็เกิดเสยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่มีแต่ดอกงาม
ๆ แต่สะออนเนาะ
แตก โอ้ย แตกสวยพี่น้อง เบิ่งแน่พุ่น ปานกีบดอกไม้ ถืกใจคนเก็บ ถืกใจคนเบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ่
อีกจุ่มหนึ่ง
เป็นตามันอยู่พี่น้อง พ้อเรื่อย เปิดตองไปเรื่อยก็พ้อเรื่อยอยู่ หว่างหั้นพวกเฮาว่าบ้านบกเกิดดีกว่าบ้านหนองเม็กเนาะ
แม่น
สงสัยน้อยใจจัดมั่งบาดนี้
จัดเกิดให้เนาะ
เออ เอ้า ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง พ้อทุกฮ่มทุกหมายอยู่ แต่ต้องเปิดใบตองหาเด้อพี่น้อง เห็ดหน้านี่ เป็นหน้าฤดูใบไม้หล่น ถ้าเฮาบ่เปิดใบตองนี่ก็บ่เห็นดอกพี่น้อง สิบ่คือหน้าฝนปานใด จูมขึ้นใหม่ นี่ล่ะพี่น้องที่เกิดเรื่อย
ๆ เกิดแห้งๆ เลยเนาะ
แม่นบ่
แม่น โอ้ ตาแน่นอนเด้ ตา
โอ้ ดอกยางงามพี่น้อง เอ้า เอ้า หมานคักอยู่มื้อนี้ บ่ทันถึง 8 โมงอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
7 โมงกว่าๆ สิเต็มตายายเกดแล้วพี่น้องตอนนี้ ถือว่าหมานเร็วอยู่ ดอกหนึ่ง
อุ้ย โพนออกทีละดอก
จุ่มน้อยยังมีอยู่เด้อพี่น้องนี่ แสดงว่าเกิดไปเรื่อยเนาะ
เกิดไปเรื่อย
นี่แต่ย่างหาแบบเร็วๆ บ่มีเห็นพี่น้อง
บ่ บ่เห็น
ใต้ใบตอง ใบตองแห้งหล่นหลาย งามเนาะ
งาม งาม
งามอีหลีพี่น้อง เห็ดหน้าหนาวนี่ เปิดไปเรื่อย พ้อไปเรื่อยอยู่
มันอันตะกอนไหลมาโฮมเนาะ
ไม้นี่ก็พ้ออีกแล้ว
มื้อนั้นบ่พ้อเนาะ
ดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย ดอกใดบ่มีว่าบ่แตกเพิ่นหนาว
ถ้าไปได้ทุกฮ่ม
นั่น
นั่น อุ้ย
อู้ นี่ อุ้ย
ยามสิหมานพี่น้องเอ้ย เขี่ยไปใส่กระเพาะหวาน
ยามบ่หมานย่างจนเมื่อย
ยามบ่หมานคือเมื่อวานนี่ ปีนหลังเขาปีนขึ้นปีนลงอยู่
นั่น
นั่นพ้ออยู่แล้วแน่ เอ้า
แน่นอนได้ยายเกดยังไง
คักแฮงเนาะ
คัก
ยายเกดนี่บ่ธรรมดา
มื้อวานนี่ก็ย่างคัก
ถือว่าเกิดคักอยู่พี่น้อง เห็ดก่อ ฮ่มนี่พ้ออีกแล้วพี่น้อง สามดอก เอาไปฮ่มใดก็พ้อทุกฮ่มอยู่พี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ อาจสิได้เก็บเรื่อยๆ อยู่เด้อพี่น้อง บ่แน่อาจฮอดปีใหม่อยู่เห็ด
สี่ดอกหนึ่ง
ดอกงามกว่าหน้าฝนอีก พ้ออยู่บ่อยู่เทิง
พ้ออยู่ดอกหนึ่ง
เอา พ้อดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง อ้าว พี่น้อง ฮ่มนี่เป็นหมายสุดท้ายของเช้ามื้อนี้พี่น้อง ปรากฏว่าบ่ยังจักดอกพี่น้อง เขาเอาเบิด หลักๆ ช่วงนี้ก็สิมีแต่เห็ดกอล่ะพี่น้อง ส่วนเห็ดอื่นมีแทบบ่มีล่ะพี่น้อง เห็ดหน้าขาวก็มีประปราย หลักๆ ก็สิเป็นเห็ดกอล่ะพี่น้องที่ได้เก็บอยู่ตอนนี้ เกิดทุกฮ่มทุกหมายอยู่เด้อพี่น้อง ฮ่มใดถ้าเขาบ่ทันเก็บก่อนนี่คิดว่าได้ทุกฮ่ม เอ้า ฮ่มสุดท้าย หมายสุดท้าย บ่หมานพี่น้อง บ่มีจักดอก เขาเอาเบิดพุ้น ก็คือสิแม่นกลับบ้านเด้อพี่น้องบาดนี้ คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ ไปเบิ่งยอดเห็ดที่ได้ที่หมานพี่น้อง สำหรับยอดเห็ดที่ได้ที่หมานเช้าวันที่ 21 ธันวาคมปี 65 พี่น้อง ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่ เป็นเห็ดปลายฤดูกาล ถ้าเป็นทุกปีก็บ่มีให้เก็บดอกพี่น้อง กำลังมีปีนี้ล่ะ สภาพอากาศแปรปรวน มีฝนมาช่วงต้นเดือนล่ะพี่น้อง เห็ดก็เลยเกิดยาวมาเรื่อย แต่หลักๆ มื้อนี้ก็สิหมานแต่เห็ดกอล่ะพี่น้อง ช่วงนี้หลักๆ สิมีแต่เห็ดกอ ส่วนเห็ดอื่นแทบบ่มีเด้อพี่น้อง เอา ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่พี่น้องมื้อนี้ ขอเป็นคลิปสั้นๆ พอได้ทักทาย พอได้พ้อพี่พ้อน้อง ก็สิได้เก็บไปเรื่อยๆ อยู่ดอกพี่น้อง คอยรอลุ้นรอติดตามคนส่องป่ากับยายเกด เก็บจนดอกสุดท้ายพุ้นล่ะพี่น้อง ค่อยสิพ้อพี่พ้อน้องในรูปแบบการหาอยู่หากินแบบใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิแม่นฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจั่งใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้อง เอายายเกด
สวัสดีค่ะ
ลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ว่าสิไปหมายใด หาอยู่หากินแนวใดพี่น้อง คอยรอลุ้นรอติดตามนำกัน สำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ สวัสดีครับ